สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV คำถามประจำรายการในวันนี้นะครับ ก็ถามกับเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่ในช่วงวันสองวันนี้ก็คือเรื่องของการที่ดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์ แกนนำกลุ่มนิติราษฎร์นั้นถูกทำร้ายนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็อยากจะถามท่านผู้ชมว่าคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งที่เกี่ยวกับ การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งจริงแล้วในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ค่อยๆเงียบลงไปบ้างแล้วเนี่ยนะฮะ ความขัดแย้งเรื่อง 112 นั้นมันจะรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่านะฮะหรือมันจะเบาลงนะฮะมันจะบานปลายไหม หรือมันจะเงียบๆไปนะครับถ้าคิดว่ามันจะแย่ไปกว่านี้นะครับก็พิมพ์ V1 แล้วก็ส่งเข้ามาถ้าคิดว่าคงไม่แย่ไปมากกว่านี้แล้วคงมีแค่นี้นะฮะคงไม่รุนแรงไปมากกว่านี้ก็พิมพ์ V2 เข้ามาก็หวังว่า จะไม่แย่ไปมากกว่านี้นะครับว่าแค่นี้ก็ แย่เพียงพอแล้วไปที่ประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่ได้มาจากบทความที่ผมปริ้นออกมาอ่านเนี่ยนะฮะจากเว็บไซต์ Asia Times สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะมีข่าวคราวว่าเว็บไซต์ Asia Times มีบทความที่เขียนโดย จอห์นโคแล้วก็สตีฟซักเชียทาโนนะฮะ ปกติแล้ว Asia Times คนที่เขียนเกี่ยวกับการเมืองไทยเนี่ยจะมีชื่อว่าชอนคริสเปนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย จอห์นโคแล้วก็สตีฟซักเชียทาโนเนี่ย เป็นคนที่เคย ทำงานใน กองทัพบกของสหรัฐอเมริกา คนไหนต้องการอ่านฉบับเต็มนะฮะลองเข้าไปอ่านดูได้ในลิงก์ซึ่งผมจะโพสต์ใน หน้าของ The Daily Dose ในเว็บไซต์ของ voicetv.co.th ผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าเนื้อหายาวเหลือเกินผมปริ้นออกมาประมาณ4หน้า ประเด็นสำคัญในนี้นะฮะเขาบอกว่า ในช่วงปี 2549 เนี่ย มีความพยายามโดยกลุ่มคณะรัฐประหาร ที่จะวางแผนให้มีการยึดอำนาจจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้ววางแผนตั้งแต่ช่วงต้นปี 49 แล้ววันที่ตอนแรกเนี่ยคณะรัฐประหารจะใช้ในการยึดอำนาจเนี่ยนะไม่ใช่วันที่ 19 กันยา 49 แต่ว่าจอห์นโคแล้วก็สตีฟซักเชียทาโนเนี่ยเขียนให้ Asia Times ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในเครือธุรกิจของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะ เขียนใน Asia Times เนี่ยแล้วระบุไว้ว่าวันที่เขาเลือกให้ใช้เป็นวันยึดอำนาจตอนแรกเนี่ยคือวันที่ 1 พฤษภาคม 2549 นะฮะวันที่จะใช้ในการยึดอำนาจตอนแรกคือ 1 พฤษภาคม 2549 นะฮะนี่คือบทความใน Asia Times ซึ่ง เป็นของคุณสนธิ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือเพราะว่าคนเขียนมีความน่าเชื่อถือนะฮะ คราวนี้ Asia Times ไม่เหมือน Manager นะ Asia Times เนื้อหาเขาก็ ผมคิดว่าไม่ได้มีไว้กระตุ้นสังคมไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนื้อหาก็น่านำมาวิเคราะห์ดูก็แสดงว่าตอนนั้นแผนที่ยึดอำนาจจากคุณทักษิณนั้น จะลงตัวตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม 49 ตอนนั้นยังจำได้ไหมฮะว่าเพิ่งมีการเลือกตั้งไป แล้วคุณทักษิณชนะอย่างถล่มทลาย แล้วก็มีการเตรียมกันวางแผนที่จะทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะก็กำลังคุกรุ่นเลยในกระบวนการการเตรียมการจัดการในเรื่องของยกเลิกผลการเลือกตั้ง ยังไม่ถึงขั้นจำคุกกกต.ยังไม่ถึงขั้นมีคำวินิจฉัยว่าให้การเลือกตั้งที่เอาคูหาหันก้นออกเป็นโมฆะแต่ว่าตอนนั้น เตรียมที่จะลงมือ1พฤษภาคม บทความนี้เขียนว่าที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินไม่ลงมือในวันที่1พฤษภาคม2549เป็นเพราะว่าและนี่คือเนื้อหาสำคัญในที่นี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ให้ แกนนำของเตรียม10หลายคนนะฮะ ไปตั้งเป็นวอลลุ่มสกัดกั้นการทำรัฐประหารแล้วไปตั้งที่ กองพล ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน นะฮะ ในเขตดุสิต นี่คือเนื้อหาจากเอเชียไทมส์นะฮะ คราวนี้เอเชียไทมส์เขาพยายามจะสื่ออะไรเขาพยายามจะสื่อว่าตอนนี้เนี่ยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นได้สั่งการให้เตรียม10กลุ่มเดิมนะครับแกนนำก็มีอยู่จริงๆแล้ว3คน นำทีมนายทหาร นะฮะ4ทีมทีมละ30คนเนี่ยไปตั้งวอลลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งแต่วอลลุ่มรอบนี้เนี่ยไปตั้งที่อาคารที่อยู่ในเขตดอนเมืองอยู่ห่างจากท่าอากาศยานดอนเมือง15กิโลเมตร และเป็นอาคารสูง20ชั้นเป็นอาคารที่รัฐบาลสมัย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยสั่งให้มีการจัดตั้งขึ้นมานะครับหรือสมัยตั้งแต่พลเอกประวิตรเป็นผบ.ทบ.ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยปี 2009 อย่างไรก็ดีนะฮะนี่คือเนื้อหาที่ออกมาจากเอเชียไทมส์มีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหน ก็คงจะไม่เต็มที่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ควรจะฟังไว้คราวนี้ game plan สำหรับ วอลลุ่มพิเศษในช่วงนี้ที่ไปตั้งอยู่แถวอาคารใกล้ๆดอนเมืองเป็นอาคารของทางกองทัพบกเนี่ย ก็คือจะ พยายามสกัดให้มีการให้ไม่ให้มีการก่อเหตุการณ์นอกรัฐธรรมนูญ เพื่อพยายามไม่ให้การ สร้างรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งนั้นประสบผลสำเร็จในเหมือนปี 2549 นะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า วอลลุ่มนี้มีจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีจริง ก็คงไม่เป็นเรื่องถ้ามีจริงก็แสดงว่ามีความพยายามที่จะทำรัฐประหารจริงก็เลยต้องมีวอลลุ่มอย่างนี้เพื่อสกัดไม่ให้มีการก่อรัฐประหารในเดือนปี 49 ตอนนั้นเหมือนกับที่จะไม่ให้ทำในตอนนี้นะก็นั่งลองอ่านดู ก็น่าสนใจความน่าเชื่อถือระดับพอประมาณ แต่ว่าถึงเวลาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ พูดถึงเรื่องของการรบกันนะครับสงสัยและสงครามในต่างประเทศจะเกิดก่อนสงครามในประเทศหลายคนเกรงกลัวเหลือเกินว่าความขัดแย้งการเมืองในประเทศไทยมันจะไปถึงจุดที่ น่าเกรงกลัวว่าจะมีสงครามกลางเมืองแม้กระทั่งเรื่อง112เนี่ยถึงขั้นชกต่อยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะผมไม่เชื่อว่าของไทยจะแย่ไปขนาดนั้นผมคิดว่าสถานการณ์ดูรวมในประเทศไทยค่อนข้างสงบ แต่ว่าสถานการณ์ในโลกสิมันไม่สงบนะฮะมันไม่สงบจริงเพราะว่า Fox News เพิ่งรายงานแล้วก็คุณไปอ่านบทความใน Economist ฉบับนี้ก็ชัดเจนว่า ใกล้รบกันแล้วสำหรับอิหร่านและอิสราเอล Economist ความน่าเชื่อถือ ก็ต้องให้ นะบทความล่าสุดระบุว่าใกล้รบกันแล้ว ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล Iran and Israel closer to take off เมื่อกี้เพิ่งอ่านเว็บไซต์ของ foxnews.com รายงานเหมือนกันว่าอิสราเอลนั้นกดดันให้สหรัฐอเมริกานั้น ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนไปที่อิหร่านว่าถ้าอิหร่านไม่ยุติโครงการพลังงานนิวเคลียร์ อิสราเอลนั้นจะทำบางสิ่งบางอย่าง เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐของอิสราเอลคนหนึ่งประกาศว่าถ้าเกิดอิสราเอลนั้น ส่งเครื่องบินไปแล้วก็ทิ้งระเบิดเข้าไปที่โรงงานพลังงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจะทำอย่างไม่เตือนก่อน เขาเรียก war without warning ถ้าปีนี้ได้เห็นสงครามที่ไหน ก็คืออิสราเอลกับอิหร่าน อาจจะแป๊บเดียวจบถ้าเกิดอิหร่านไม่สามารถตอบโต้ได้ แต่ว่าถ้าอิหร่านสามารถตอบโต้ได้ คราวนี้ยุ่งแน่ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาจะพูดถึงเรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะในตะวันออกกลางเหมือนกันเป็นกลุ่มก่อการร้ายซึ่งหลายคนเชื่อว่ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทยผมไม่ทราบว่ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทยจริงหรือไม่ในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาแต่ว่าต้องทำความรู้จักกับกลุ่มนี้กลุ่ม MKO ก่อนหน้านี้ไม่สามารถมีข้อสรุปได้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยชาวอิหร่านที่มาวางแผนที่จะวางระเบิด เจ้าหน้าที่ทางการทูตหรือบางคนบอกว่าเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลของอิสราเอลในประเทศไทยเนี่ยมาจากกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มไหนนะครับแต่ว่าที่รู้ก็คือเป็นชาวอิหร่านจับกุมตัวได้บ้างบางคนก็ไม่สามารถจับกุมตัวได้ก็มีการดำเนินคดีอยู่ตามปกติ เรื่องราวนี้ก็คงจะจบไปกันแบบเงียบๆนะครับไม่มีคำตอบให้กับประชาชนอย่างแท้จริงว่าตกลงแล้วมันเป็นกลุ่มการก่อกลุ่มการร้ายกลุ่มไหน แต่ว่าตอนนั้นถ้าคุณยังจำได้ผมสรุปในรายการนี้ว่าผมไม่เชื่อว่านี่เป็นการกระทำของรัฐบาลอิหร่านเพราะว่ารัฐบาลอิหร่านเขาคงไม่ต้องการที่จะ ใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลตนเองเขาคงไม่ต้องการให้อิสราเอลนั้นมีความชอบธรรม ที่จะเริ่มสงครามกับอิหร่านถ้าเกิดเป็นฝีมือของรัฐบาลอิหร่านจริงเนี่ยอิหร่านนั้นเสียหายมากกว่าอิสราเอลด้วยซ้ำไปนะครับความพยายามที่จะก่อเหตุการณ์ก่อการร้ายในลักษณะนี้ แต่ว่าคนก็บอกผมว่าถ้าไม่ใช่ฝีมือของรัฐบาลอิหร่านจะเป็นฝีมือของกลุ่มไหน คราวนี้ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเป็นชาวอิหร่าน มันก็ต้องเป็นกลุ่มก่อการร้าย อิหร่าน ที่ต้องการโค่นรัฐบาลอิหร่าน นะฮะลองนึกดูนะฮะเป็นกลุ่มก่อการร้ายอิหร่านที่ต้องการโค่นรัฐบาลอิหร่าน คราวนี้มันมีกลุ่มอย่างนั้นอยู่กี่กลุ่มมันก็มีอยู่หลายกลุ่มแต่กลุ่มหลักๆเนี่ยนะฮะมีชื่อว่ากลุ่ม MKO กลุ่ม MKO ในที่นี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีชื่อย่ออยู่มากมายเหลือเกินนะฮะ MKO MEK แต่ชื่อเต็มคือ PMOI PMOI ย่อมาจาก People's Mujahideen of Iran People's Mujahideen of Iran ก่อตั้งขึ้นมาในช่วงปี 1965 แล้วเสร็จแล้วก็มีส่วนร่วมในการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในอิหร่านในปี 1979 นะฮะตอนนั้นอายโตลลาผู้นำสูงสุดทางศาสนาโคเมนีขึ้นมา ปกครองประเทศนะยึดอำนาจจากกษัตริย์ชาในปี 1979 กลุ่มนี้เนี่ยนะฮะ MKO MEK POMI นั้นมีส่วนร่วมในการปฏิวัติในครั้งนั้นในปี 1979 แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วม ในการบริหารประเทศอิหร่าน เสร็จแล้วพอถึงเวลาเนี่ยในช่วงปี 2001 เนี่ยนะฮะกลุ่ม MEK แล้วก็กลุ่ม PMOI เนี่ยนะฮะชื่อแตกต่างกันแต่กลุ่มเดียวกันเนี่ยก็เลยแยกตัวออกมานะฮะเขาประกาศว่าเขาจะไม่ใช้ความรุนแรง แต่ว่าอย่างไรก็ดีเป็นกลุ่มที่ทางหลายๆประเทศในโลกตะวันตกนั้น ประณามว่าเป็นกลุ่มการก่อการร้ายปัจจุบันสำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ฝรั่งเศส สำนักงานใหญ่อย่างเป็นทางการนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปใช้ฝรั่งเศสเป็นพื้นที่พักพิงในการก่อการร้ายมีช่วงหนึ่งนะฮะในช่วงสงครามอิรักย้อนกลับไปประมาณ 3-4 ปีที่แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเข้าไปสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายใน อิรักนะใช้อิรักเป็นแหล่งพักพิง อันนี้ตำรวจไทยเขาก็มาสามารถสรุปได้ว่า PMOI เนี่ยมาเคลื่อนไหวในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะบรรดาผู้ก่อการร้ายที่เป็นชาวอิหร่านในรอบนี้เนี่ยนะฮะที่มาวางแผนที่วางระเบิดในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น PMOI หรือเปล่าอันนี้ตำรวจไทยไม่สามารถหาข้อสรุปได้ แต่ว่านี่เป็นกลุ่มที่เราต้องทำความรู้จักไว้เพราะว่าเคลื่อนไหวเพื่อทำให้รัฐบาลอิหร่านนั้นดูไม่ดี ซึ่งตอนนี้ มันเป็นธีมของทั่วโลก ก็คือทุกอย่างเพื่อให้รัฐบาลอิหร่านนั้นดูไม่ดีเพื่อให้มีความชอบธรรม ให้สหรัฐให้ฝรั่งเศสให้อังกฤษ สามารถโน้มน้าวรัสเซียและจีนได้ว่าต้องปล่อยให้พวกเขานั้นบุกเข้าไปในอิหร่าน หรือไม่ก็ต้องไม่สู้เพื่อปกป้องอิหร่านหากอิสราเอลนั้นส่งเครื่องบินรบเข้าไปทิ้งระเบิด ที่โรงงานพลังงานนิวเคลียร์ ในนาทานส์ในโอมแล้วก็อีกหลายๆจุดในอิหร่าน นะก็น่าลองศึกษาไว้สำหรับกลุ่มนี้กลุ่ม PMOI พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมานะครับมาดูเรื่องราวของผู้นำเยเมนคนใหม่ ในที่สุดแล้วที่ประเทศเยเมนก็มีการเลือกตั้งจนได้นะครับแล้วก็มี ผู้นำคนใหม่นะครับผู้นำคนใหม่ของเยเมนเนี่ยจะให้เห็นหน้าเขานิดนึงเพราะก่อนหน้านี้อับดุลลาห์ซาเล่นั้นได้ปกครองประเทศนานมาถึง32 ปี แล้วก็ไม่ยอมลงจากตำแหน่งนะฮะแต่ว่าวันนี้มีผู้นำคนใหม่แล้วภารกิจหลักๆในตอนนี้ก็คือเข้ามาแล้วก็สร้างความสงบในประเทศ ไม่ใช่เรื่องของการปรองดองนะฮะเป็นเรื่องของการยึดอาวุธคืนจากกลุ่มต่างๆคือสิ่งที่ขาดหายไปในประเทศอย่างเช่นเยเมนเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีความล้มเหลวในการปกครองในแบบที่น่าเศร้ามากเนี่ยนะฮะกองทัพในประเทศก็ติดอาวุธสู้กับประชาชนประชาชนก็ติดอาวุธสู้กับกองทัพเสร็จแล้วกองทัพในประเทศอื่นๆอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็ส่งเครื่องบินรบแบบที่ไม่มีนักบินนะฮะหรือ unmanned aerial vehicle หรือเขาที่เรียกกันว่าโดรนเนี่ยนะฮะไปจอดอยู่ในฐานทัพที่สหรัฐไปขอสร้างไว้ที่เยเมน ขอในแบบที่เยเมนนั้นไม่ค่อยมีทางเลือกสักเท่าไหร่ เสร็จแล้วถ้ายังไม่พอฮะกลุ่มก่อการร้ายอัลเคดาก็ใช้เยเมนเป็น ฐานพักพิงด้วย เครือข่ายการก่อการร้ายอัลเคดาในเยเมนเนี่ยนะฮะ คือใหญ่กว่าเครือข่ายก่อการร้ายอัลเคดาในโลกเลยซ้ำไปโดยรวมคือเยเมนกลายเป็นเมืองหลวงของอัลเคดาไปแล้วไม่ใช่อัฟกานิสถาน นะเพราะฉะนั้นก็น่าเป็นห่วงแต่นี่คือประธานาธิบดีคนใหม่จะแก้ปัญหาทั้งหมดได้หรือเปล่า ก็คงไม่ได้นะฮะ แต่ว่าก็คงทำความรู้จักไว้เพราะว่าคุณคงจะเห็นคนนี้ไปอีกนานในข่าว มีชื่อว่าอับดราบูมันโซฮาดี อับดราบูมันโซฮาดี Daily Pick ในวันนี้คุณเกษียรเตชะพีระนะฮะคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พูดถึงเรื่องของ the managerization of the Democrats เจ็บนะฮะอันนี้สำหรับปชป.แต่ว่าต้องอ่าน ก็เห็นได้ชัดว่าพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะหัวหมู่ ทะลวงฟันหน้าเดิมๆมุ่งหน้าทำงานหนักไปในแนว STV Manager ตามถนัด มากกว่าพยายามที่จะยกระดับการต่อสู้คัดค้านรัฐบาลเชิงนโยบาย ให้ได้คุณภาพเข้มข้นและเสนอทางเลือกที่น่ารับฟัง แบบ TDI ยกตัวอย่าง คำแนะนำของอาจารย์เกษียณนั้นสอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้พูดเมื่อวานนี้ก็คือ agenda และการทำงานในเชิง ยุทธศาสตร์ ในการวางวาระระยะยาวเพื่อต่อสู้กับฝ่าย ก้าวหน้าฝ่ายทักษิณฝ่ายเสื้อแดงฝ่ายประชาธิปไตยอะไรก็ว่ากันเนี่ยนะฮะฝ่ายที่ชนะการเลือกตั้งปกติเนี่ยนะ ยุทธศาสตร์นั้นจัดการเบ็ดเสร็จ เด็ดขาดแล้ว อย่างล้ำหน้า โดย manager ประชาธิปัตย์คล้อยตาม แม้กระทั่ง Blue Sky รายการผมดูก็โอเคสนุก แต่มันก็ไม่สนุกเท่าถ้าพูดถึงปลุกเร้าความรู้สึกในแบบอนุรักษ์นิยมสุดโต่งปกป้องเครือข่ายอำมาตยาธิปไตยทั้งหมดมันก็ไม่สุดโต่งเท่า ASTV ฉะนั้นความพยายามของพรรคประชาธิปัตย์ ที่จะแรงในแบบ โทษที เลียนแบบ คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะฮะ หรือให้ agenda นโยบายของพรรคเลียนแบบ agenda นโยบายของกองบรรณาธิการของ website manager เนี่ยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างนี้ แล้วจะมีความภาคภูมิใจในฐานะนักการเมืองได้อย่างไร Speechless ภาพประจำวันในวันนี้พูดถึงความดุเด็ดเผ็ดมันวันนี้ก็มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยนะฮะ นี่เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะฮะคนไทยจะภูมิใจอ่ะพริกป่นพริกขี้หนูนึกว่าพริกขี้หนูเผ็ด พริกนี้มีชื่อว่าทรินิแดดนะฮะก็มาจากประเทศทรินิแดดนะฮะเป็นประเทศในแอฟริกามีชื่อว่าโมรูกา scorpion นะฮะแมงป่องนะฮะ เผ็ดที่สุดแล้วก็เป็นนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยนิวเม็กซิโกสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ เขาบอกว่าอันนี้เผ็ดที่สุด เผ็ดกว่าฮาลาเปโญเผ็ดกว่าพริกขี้หนูเผ็ดมากๆที่สุดสรุปผลนิดนึงนะในวันนี้ ว่าตกลงแล้วสถานการณ์มันจะบานปลายไปมากกว่านี้หรือเปล่า112ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นในแบบที่ยากยุ่น วุ่นวายรุนแรงกว่านี้หรือไม่นะครับ ผลปรากฏด้านล่างนะครับดูมอนิเตอร์จะเห็นเลยว่า นะส่วนใหญ่นะ V1 และ V2 V2 ชนะนะฮะผมดีใจเพราะว่าก็ไม่อยากให้มันรุนแรงไปมากกว่านี้นะครับ 24% บอกว่าประมาณ 24% บอกว่าตกลงแล้วนะฮะอาจจะบานปลาย 76% เชื่อว่า คนไทยยังรักสันติ ผมเห็นภาพของแฝดสองคนที่เข้ามอบตัวในวันนี้แล้วผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าไม่ใช่เรื่อง 112 ความรุนแรงก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นคนที่มีความรุนแรงอยู่ในใจ นะ หวังว่าทุกฝ่ายต้องมานั่งพูดคุยกันแล้วก็หาทางออก แก้ไม่แก้ก็นั่งคุยกัน นะเจรจาต่อกันฝ่ายไหนแพ้ก็ยอมแพ้อย่างสันติแต่ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นแบบนี้โดยเฉพาะยิ่งในรั้วมหาวิทยาลัยไม่ควรจะเกิดขึ้น นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ พบกัน Wake Up Thailand พรุ่งนี้ต้องพูดเรื่องอาจารย์วรเจตน์ต่อด้วยแล้วก็มีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะ อย่าลืมติดตามรายการ World